สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุดล้ำนวัตกรรมไทยในช่วงคิดได้ทำได้นะครับ พบกับผมทศทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์ครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรท่านหนึ่งนะครับ ที่มีบทบาทในเรื่องของนวัตกรรมและสมุนไพรไทยครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากดรณัฐพลโพวิจิตรครับ ซึ่งท่านจบระดับปริญญาเอกนะครับ สาขาเภสัชกรรมนั่นเองนะครับ และวันนี้ท่านจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการวิจัยสมุนไพรไทย รวมถึงนวัตกรรมที่มีบทบาทเกี่ยวกับสมุนไพรไทย จนได้รับรางวัลระดับนานาชาติเลยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับท่านอาจารย์ ดรณัฐพลนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับคำถามแรกนะครับ อยากให้อาจารย์พูดถึงสมุนไพรที่อาจารย์ได้ใช้นวัตกรรมมาพัฒนาจนได้รับรางวัลหน่อยครับ
ครับ ตัวสมุนไพรตัวแรกที่ผมพัฒนาจะมีหลายตัว
ครับผม
แต่ว่าตัวหนึ่งที่สร้างชื่อให้กับผมก็คือขมิ้นชัน
อืม
นะครับ อย่างนี้ครับคุณทศธรรมครับ
ครับ
ขมิ้นชันเนี่ยเป็น สมุนไพรที่เราใช้กันมาแพร่หลายกัน นานแล้วนะฮะ
ครับผม
มาทั้งโลกก็ว่าได้โดยเฉพาะแถบเอเชียอินเดียอะไรเรา
ครับผม อืม ครับ
แต่ว่าประโยชน์ของมันใช้งานเนี่ยในงานวิจัยถ้าในหลอดทดลองเนี่ย
ครับ
ได้ผลดีมาก แต่พอเรามาใช้จริงในชีวิตจริงของเราเนี่ย
อืม อืม
ผลที่ได้ต่ำมาก แล้วก็ในทุกงานวิจัยก็จะเขียนไว้เลยว่าเป็นที่น่าเสียดาย
เหรอครับ อืม
ที่งานวิจัยในหลอดทดลองได้ผล แต่พอในแง่เขาเรียกว่าเป็นไอ้เนี่ย
ครับ
in vivo study นะฮะ
อืม ครับ
การได้ผลเนี่ยมันยังต่ำสาเหตุเนื่องจากว่าการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ย
อืม ครับ
มันดูดซึมได้น้อย
ครับผม
แล้วก็ประการที่2เนี่ยความคงตัวของตัวสมุนไพรเองเนี่ย
อืม ครับ
มีความคงตัวต่ำในสภาวะเป็นด่าง
ครับ อื
เนี่ยครับ
ม
จากจุดนี้นะครับผมกับ ท่าน professor ดรโยจิเอซิเละชาวญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอาจารย์และเป็นเพื่อนร่วมงานกับผมในงานวิจัย
ครับ ครับ
ในที่อยู่ที่เชียงใหม่ด้วยกัน
ครับ
เราก็ได้พัฒนาตัวนี้แล้วก็ได้วิจัยเรื่องนี้มา10 กว่าปีแล้ว
ครับ
นะครับจนเราประสบความสำเร็จทำให้ขมิ้นชันเนี่ยมันสามารถดูดซึมได้โดยเทคนิคที่เราใช้คือทำให้มันเกิดการละลายน้ำ
ครับ ครับ
นะครับละลายน้ำในรูปของไมเซลซึ่งเป็นอนูที่เล็กมากและมันสามารถซึม
ครับ อืม
เข้าสู่ร่างกายแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง
อื
ครับ
มครับผมและอยากถามเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมและสมุนไพรไทยครับนวัตกรรมเนี่ยมามีบทบาทในสมุนไพรไทยของอาจารย์ได้อย่างไรบ้างครับ
นวัตกรรมเนี่ยนะครับมันมีบทบาทจริงๆแล้วสมุนไพรเราเนี่ยมันมีข้อด้อยอยู่
อืม
และข้อดีอยู่ในตัวของมัน
ครับ ครับ
ข้อด้อยของมันก็คือเนื่องจากมันไม่ใช่เป็นสารเคมี
ครับ
ที่มาจากการสังเคราะห์หรือสร้างขึ้นมาแต่มาจากธรรมชาติ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในทุกล็อตของสมุนไพรมีสารสำคัญหรือสารออกฤทธิ์เนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีความไม่แน่นอน
อือฮึ
อันนี้คือข้อด้อยข้อที่
ครับ
1แล้วข้อด้อยข้อที่2เราทำอย่างไรที่จะเอาไอสารเหล่านี้ มาใช้ในทุกของผลิตภัณฑ์
ครับ
มันต้องออกฤทธิ์ได้จริง แล้วก็ในปริมาณที่เรารู้แน่นอน
อืม อืมครับ
นะครับไอ้ตรงนี้ คือเป็นสิ่งที่เราต้องใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยนะครับก็คือว่าเช่นเราเอายกตัวอย่างขมิ้นชันเหมือนเดิม
ครับ
ในขมิ้นชันเนี่ยมีคำว่า curcuminoid มีสารอยู่ 3 ตัว
ครับ
คือเคอร์คูมิน
อืม
demethoxycurcumin และ bisdemethoxycurcumin
อืม ครับ
ใน 3 ตัวมัน ratio มันไม่แน่ไม่นอนมันจะมีเท่าไหร่
ครับ ครับ
แล้วก็มีคุณสมบัติก็แตกต่างกันอีกใน 3 ตัวนี้
ครับ
ที่เราทำอย่างไงที่บอกว่าขมิ้นชันที่มาจากสุราษฎร์ธานี
อืม
จากอุบล
ครับ
มาจากเชียงรายหรือเชียงใหม่ หรือมาจากแม่ฮ่องสอน
ครับ
ขมิ้นชันเหล่านี้พอมาถึงปุ๊บมันตากแดดเป็นแห้งมาหรือเป็นสดมาก็แล้วแต่สิ่งที่เราทำได้ทั่วๆไปที่เราทำคือใช้ชั่งกิโล
ครับผม
นะครับแต่มันไม่สามารถรู้ว่าไอ้ curcuminoid ที่ว่ามันมีเท่าไหร่เพราะฉะนั้น
อื ม
เราต้องใช้นวัตกรรมเนี่ยเข้ามาช่วยในการสกัด
อื มครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่า solvent หรือกรรมวิธีการสกัดอันไหนที่เหมาะสมต่อการใช้
ครับผม
ข้อที่ 1 แล้วข้อที่ 2 เราต้องมีการ คิดถึง solvent ที่ใช้ว่าต้องปลอดภัยต่อผู้บริโภคในแง่ของการตกค้าง
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะเราที่เราใช้มากสุดคือใช้แอลกอฮอล์
ครับ
หรือว่าใช้น้ำเป็นตัวเริ่มต้นเท่านั้นเอง ส่วนสารอื่นๆ
ครับผม
ซึ่งมันเช่นคลอโรฟอร์มเอ็กเซนพวกนี้อันตราย
ครับ
เราก็พยายามเลี่ยงที่จะไม่ใช้มันเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจึงใช้คำว่า
อืม
innovation หรือนวัตกรรมเข้ามาช่วย
ครับ อื
นะครับตรงนี้ละคือขั้นตอนมัน
ม
คือถ้า
ครับ
ทำงานวิจัยในแบบว่าเราไม่ต้องมีข้อจำกัด
อืม
ในเรื่องของ ห่วงใยถึงผู้บริโภคแค่ได้ผลงานวิจัยตรงนี้มันจะง่าย
ครับ ครับ อืม
เพราะเราทำไปโดยที่ไม่ต้องไปสนใจเลย แต่พอถึงมีผู้บริโภคเข้ามาเกี่ยวข้องปั๊บมีอย.เข้ามาควบคุมเราอีกทีเนี่ย
ครับ อืม จริงครับ
ทำให้เราการทำงานของเราเนี่ยเราต้องระวัง
อืม
แล้วก็เรามันมีผลกระทบต่อคนทั้งโลกก็ว่าได้
อืม จริงครับจริง
เนี่ยครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยต้องใช้นวัตกรรม แล้วการใช้นวัตกรรมเราก็ต้องดูว่ามันต้องเหมาะสมไม่ใช่นวัตกรรมที่สูงล้ำจนเกินไป
อืม ครับ ครับ
จนสุดท้ายต้นทุนการผลิตเขาสูง
ครับ
มันสามารถ ใช้งานจริงได้อีกเนี่ย
อืม
คือการทำงานในเชิงนวัตกรรมเนี่ยมันมี ตัวปัจจัยหลายตัวที่ควบคุมเราอยู่
ครับ
ทั้งหน่วยรัฐบาล ทั้งผู้บริโภคทั้งต้นทุน
อืม ครับ
นี่แหละครับ
ครับ
ครับ
จริงครับแล้วผมถามอาจารย์นิดนึงครับด้วยการที่เราใช้สมุนไพรธรรมชาติอย่างขมิ้นชันเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็เอานวัตกรรมเนี่ยมาเกี่ยวข้องมันมีอุปสรรคหรือว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
โอ้ดีมากครับคำถามนี้
ครับ
คุณทศธรรมครับในยุคแรกนะครับของการทำเนี่ยเนื่องจากพรบสมุนไพรแล้วก็ไอในเรื่องของ
ครับ ครับ
กฎหมายของเมืองไทย
ครับ
ยังไม่รับการปรับปรุงและแก้ไขพรบเลยใช้มาประมาณปี
อืม ครับ
2510 จนทุกวันนี้เป็น256กว่าก็ 40-50 ปีเข้าไปแล้ว
ครับผม
ถ้าเป็นคนก็แก่แล้ว
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เราไม่มีการปรับปรุงแก้ไข เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะนำนวัตกรรมเข้ามาใช้เนี่ยมันผิดกฎหมาย เนื่องจากกฎหมายไม่เอื้ออำนวยเรา
ครับ ครับ
ต้องขอชมรัฐบาลชุดนี้แหละครับ
ครับ
ที่เขามีส่วนในแง่ที่รับฟังแล้ว
อืม
ก็พยายามแก้กฎหมายก็คือออกพรบ
อืม ครับ
ยาสมุนไพรอันใหม่ออกมา
ครับผม
ในออกพรบยาสมุนไพรทำให้เราเนี่ยมีการ ช่องทางในการที่จะใช้นวัตกรรมเข้ามาใช้ได้ขึ้นในแง่ของการสกัด
ครับ
หรือในแง่ของการแปรรูปต่างๆลงไป
อืม
แล้วก็ต่อมาแล้วก็มีต้องมีหน่วยงานรัฐบาล
ครับ
อีกหลายหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การเภสัชหรือว่าของ
ครับ
โรงพยาบาลอภัยภูเบศรเราพูดกันตามตรงที่ก็พัฒนาตรงนี้มาร่วมเหมือนกัน
อื ม ครับ ครับผม
แล้วก็มันทำให้เกิดการต่อยอดของเราเนี่ยค่อยๆเป็นลำดับ แล้วก็รวมกับรัฐบาลเนี่ยขานรับกับสิ่งตรงนี้
อืม
ตอนนี้เราก็เฝ้ามองว่าพรบยาใหม่ที่รัฐบาลผลักดันออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ว่ากฎหมายลูกเมื่อไหร่จะออกมา ถาตัวนี้ออกมาผมเชื่อว่าตรงนี้มันก็สามารถที่จะไปได้ต่อ
อื้ ม อืม
นะครับ แล้วทำให้คอขวดที่มันติดของการพัฒนาตรงนี้มันผ่อนคลาย
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมก็เฝ้าหวังแต่ว่าอย.ณวันนี้เริ่มเข้าใจบทบาทของผู้ประกอบการอย่างแท้จริง
ครับ
เขาก็เริ่มเข้ามาแก้ปัญหาของการกว่าจะได้อนุมัติผลิตภัณฑ์แต่ละตัวออกมาซึ่งใช้เวลานานหลายปีเนี่ย
ครับ
เริ่มจะเร็วขึ้น
อืม
แล้วเริ่มเข้ามาฟังปัญหาผู้ประกอบการอย่างแท้จริง แล้วผมมองว่าสุดท้ายถ้าเกิดเรามีการร่วมมือกันนะครับ
ครับ อืม
ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
แล้วก็เอกชนแล้วก็นักวิจัย
ครับ
ถ้าเกิดเราร่วมมือกันแล้วทำเป็นรูปธรรมอย่างนี้ผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยคอขวดนี้ก็สามารถทะลุออกไปได้
อืมสุดยอดมากเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากถามเรื่องของนวัตกรรมในบทบาทของสมุนไพรไทย
ครับ
อนาคตเรามีการที่จะใช้นวัตกรรมมาเกี่ยวข้องกับการพัฒนาสมุนไพรไทยหรือว่าใช้สมุนไพรไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
ผม คำถามนี้ผมชอบมากครับคุณทศธรรมเพราะอย่างนี้ผมมองว่าประเทศไทยเราเนี่ยพื้นฐานเราคือเกษตรกรเป็นเกษตรกรรมเราหนีเราจะเป็นอุตสาหกรรมอย่างเต็มตัวไม่ได้หรอกครับเราต้องคงไว้ของความเป็นเอกลักษณ์ของเราคือการด้านการเกษตร
ครับ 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 ครับผม ครับ
แล้วสิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยเราได้คือการนำ สิ่งผลิตผลทางการเกษตรในรูปของสมุนไพรเนี่ยกลับมาแปรรูป
ครับ อืม
แล้วผมก็เฝ้ามองว่าเมื่อไหร่ นะครับอย่างเช่นว่า ถ้าเกิดเราขายขมิ้นชันไปอย่างเนี้ย
ครับ
คุณทศธรรมราคาไม่ได้หรอกครับ
อืม
เพราะว่าไปถึงปุ๊บเนี่ย แล้วพอราคาไม่ได้นั่นหมายถึงเราต้องไปกดราคาตั้งแต่ต้นน้ำคือผู้ปลูกเลย
ครับ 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 ครับผม
เกษตรกรก็จะไม่มี
อ่า
แรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจที่อยากจะปลูกพืชตัวนี้เลยเพราะราคามันถูกกดลงมาเหลือกิโล3บาท5บาท
ครับ ครับผม อืม
ใช่ไหมครับแล้วพอมันแห้งขึ้นมาก็4-50
ครับ
กว่าจะถึงปลายทางขึ้นมาสัก100-200 บาทเขาก็อยู่กันไม่ได้
ครับ
แต่เราสามารถที่จะใช้นวัตกรรมเข้ามาว่าเราจะไม่ขายวัตถุดิบ
อืม
แต่เราจะทำอย่างไรที่จะเอาสารสำคัญในวัตถุดิบเหล่านั้นออกมาขาย
ครับ อืม
ซึ่งเมืองนอกเขาทำกัน
อืม
เช่นประเทศจีนนะฮะ
ครับ
ขอเอ่ยถึงนิดหนึ่งเขา
ได้ครับ
คุณทศธรรมจะซื้อวัตถุดิบตัวไหนที่เป็นสารสำคัญเนี่ยจีนมีทุกอย่างในโลก
ครับ
ทั้งว่าวัตถุดิบนั้นหลายๆส่วนมาจาก
อืม
บ้านเรา
อืม
ใช่ไหมครับคือเขาไปแปรรูปคือไม่ขายขมิ้นชันแต่เขาขายเคอร์คูมินอยด์
ครับ ครับ อืม ครับผม
หรือในรำข้าวเขาขายแกมมาญี่ปุ่นเอาไปขายแกมมาออริซานอล
ครับ
อะไรอย่างเนี้ยซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากบ้านเราทั้งนั้นเลยแต่ราคา
ครับผม อืม
เราต่ำแต่พอไปถึงพอก็ใช้นวัตกรรมเข้ามาสกัด
ครับ อืม
แล้วก็มีเทคนิคต่างๆในการทำออกมาเป็นรูปธรรมกฎหมายก็เปิดกว้างรัฐบาลก็ช่วยเหลือ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ทีมการตลาดก็สามารถออกไปได้ก็จึงสร้างความร่ำรวยสร้างกำไรอย่างมหาศาลของสินค้าตัวนี้
ครับ อืม ครับ
นะครับนี่คือแล้วก็สุดท้ายเขาก็นำสินค้าตัวนี้ย้อนกลับมาขายประเทศไทยอีก
อื
ในรูปของfinishing
ม
product
อ๋อครับผม
เป็นยาเป็นอาหารเสริมที่ก็มาขายกันทั่วไป
อืม อืม
วัตถุดิบหลายตัวมาจากบ้านเรา
ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิดเราสามารถทำตั้งแต่ต้นทางเราให้ถูกต้องใช่ไหมครับผมเชื่อว่าต่อไปเกษตรกรเราก็จะลืมตาอ้าปากได้
ครับ
จากสิ่งที่เราไม่ไปกดราคาเขาเพราะทุกวันนี้ผมก็ทำเท่าที่อย่างมะระขี้นกที่ผมใช้เนี่ย
อืม ครับ อือฮึ
ตลาดเราซื้ออยู่กิโลนึงทั่วไปก็16บาทถึง 25บาท
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ราคาต้นทุนที่ผมเซตเอาไว้สำหรับที่ผมคิดต้นทุนกับบริษัทเนี่ยผมคิดไปถึง 30-35 บาท
ครับ
เราก็มีแกลบที่เราจะเล่นได้เยอะแยะ
อืม
เพราะเราไม่จำเป็นต้องไปกดราคาเกษตรกรเลย
ครับ ครับ
16บาทผมเพิ่มมา20บาทเลย
อืม อืม
เขาก็ดีใจนึกออกไหมฮะ
ครับ
พอดีใจขึ้นมาปุ๊บนะแล้วแต่ว่าเราก็ใช้บอกว่าแต่เรามีเงื่อนไขว่าของคุณต้องเป็นออร์แกนิกนะ
อืม
เขาก็ขานรับที่จะทำให้กับเราแล้วเรามีตลาดแน่นอนเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุข
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทำกันอย่างนี้มาตลอด 3-4 ปี
ครับ
ครับแล้วผมมองว่าถ้าเกิดเรานวัตกรรมเข้ามาช่วย
อืม ครับ
มันจะช่วย ทางด้าน สุขทั้งไม่แค่เศรษฐกิจแต่สุขภาพคนเราก็จะดีด้วย
ครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมพอพูดถึงนวัตกรรมเยอะแล้วเนี่ยครับอาจารย์ผมอยากถามคำถามหนึ่งเกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายรวมถึงสมุนไพรไทย
ครับ ครับ
สมุนไพรเนี่ยโอเคเราใช้นวัตกรรมนะครับในการพัฒนาให้มีให้รู้ว่าปริมาณเท่าไหร่ให้มีผลดีที่สุดแต่ตอนนี้หลายคนมองที่
ครับ
face value มอง packaging นี่ได้นวัตกรรมได้มีเข้ามามีบทบาทเยอะไหมครับในเรื่องข้อง
โอ ข้อนี้เป็นต้องยอมรับเลยนะว่าเป็นจุดอ่อนของประเทศไทยเรามาก
product ในเรื่อง ครับ ใช่ไหมฮะ
ผมถามว่าเวลาเราไปญี่ปุ่น
อืม
เราจะซื้อขนมญี่ปุ่นกลับมา
อ่าถูกต้องครับ
ผมถามว่าความอร่อยนี่มันสู้ขนมบ้านเราได้ไหม
อืม
สู้ไม่ได้เลยคุณทศธรรมครับสู้ไม่ได้เลยแต่ถามว่าทำไมเรายอมซื้อในราคาแพงเราซื้อกล่องมันกลับมา
ใช่ไหมครับ ใช่ อ
ซื้อแพคืเกจจิ้งกลับเข้ามาส่วนไอ้
ม
core product จริงๆตัวขนมอ่ะเราไม่ได้สนใจหรอกแต่พอคนได้รับอู้จากญี่ปุ่นกล่องมันสวย
ใช่ไหมครับ <laughs> อ่า
เราก็ดีใจละแต่พอกินสักคำเอ้ยไม่กินเอาไปเลย
ครับ อืม
เนี่ย เพราะเราต้องมีหน่วยงานนะครับเข้ามาช่วยเราเรื่องนี้
อืม อืม
โดยเพราะผู้ประกอบการจำนวนเยอะมากที่เขามีจุดด้อยเรื่องนี้นะก็อยากจะฝากเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเอาไว้
ครับ ครับ อืม
นี่คือตรงประเด็นมากที่สุดเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องกล่องแล้วก็วัตถุดิบในการนำไปใช้แล้วทุกวันนี้เทคนิคในแง่ของการผลิตเนี่ย
อืม ครับ
มันสูงมากแต่เรายังลงหลายๆพิมพ์ยังใช้โรงงานแบบเดิมๆอยู่
อืม ใช่ไหมครับ
ถ้าเรานวัตกรรมสิ่งพิมพ์เข้ามาช่วยอีกเนี่ย มันต้องยกทั้งกระบวนการเลยครับไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่ง
คือพูดง่ายๆคือสมุนไพรเราเนี่ยดีมาก
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ก็ดีมากแต่เราต้องเน้นแพคเกจจิ้งก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่นวัตกรรมต้องเข้ามามีบทบาทในเรื่องของสมุนไพรไทยด้วยใช่ไหมครับ
ครับ นอกจากนั้นเรื่องภาษานะครับเพราะว่าอย่างเราเห็นสินค้าที่เป็นในแนว
ภาษา ครับ
อาหารเสริมหรือยาพวกนี้
ครับ อืม
หรือวัตถุดิบอะไรแต่ที่มันสากลเนี่ยก็จะมีภาษาคือภาษาอังกฤษ
ครับ
นะครับต่อไปถ้าเกิดว่าต่อไปในภาษาจีนเริ่มมีบทบาทลูกค้ากลุ่มจีนเข้ามาเมืองไทยเยอะเราก็ต้องใส่ตรงนี้เข้าไปแต่ของก็เราพอดูปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม
อย่างของผมไม่ต้องอื่นไกลเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยมีแต่ภาษาไทยอย่างเนี้ย
ครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งพอเขาอ่านแล้วก็ไม่รู้มันคืออะไรทั้งของดีก็ไม่สนใจแล้วแต่ถ้าเกิดเรามีการใช้ภาษาลงไปให้เขาสื่อสารเขาได้เนี่ยมันก็จะช่วย
ครับ อืม ครับ อืม
การตลาดได้เยอะ
ใช่ไหมครับอืมสุดยอดเลยแล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดหน่อยครับเกี่ยวกับคนที่
ครับ
ใช้สมุนไพรไทยหรือว่าผู้ผลิตสมุนไพรไทยแล้วก็การใช้นวัตกรรมมามีบทบาทอยากให้ฝากข้อคิดหน่อยว่าต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับ
ผมคิดว่าในแง่ของผู้ผลิตนะครับ
ครับ
บ้านเรามีศัพท์คำว่าครูพักลักจำ
อืม
ไอ้ครูพักลักจำเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปดูเขาทำแล้วเราไม่ได้ศึกษาไปถึงแก่นแท้ว่าลึกๆแล้วเขาทำอะไรแล้วเขาต้องการอะไรก็เลยทำให้เสน่ห์ของสมุนไพรเราเนี่ยลดด้อยลงไป
ครับ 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 ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราต้องศึกษาตั้งแต่พันธุ์ในการที่ใช้ปลูกเลย
อืม
นะครับว่าพันธุ์ของเราเนี่ยพันธุ์นี้มันได้สารสำคัญตรงนี้จริงไหม
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ผม ฉีกนิดหนึ่งเสริมไปนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับได้ครับ
แม้แต่ตอนนี้นะครับทางบริษัทเราเนี่ย ขมิ้นชันเนี่ยเรามีการศึกษาไปด้วยในสารสำคัญ3ตัวคือ curcuminoid ที่เราพูดถึงเนี่ยมันมีเคอร์คูมิน
ครับ ครับผม ครับ ครับ
demethoxycurcumin bisdemethoxycurcumin 3ตัวเนี่ยไอตัวที่ดีที่สุดคือ
ครับ
bisdemethoxycurcumin แต่มีน้อยที่สุด
ครับผม
มีประมาณแค่ 10% demethoxy มีประมาณ20
อืม ครับ
เคอร์คูมินมีอยู่70 ที่เราทำอย่างไรที่จะเราพัฒนาไปถึงขั้นที่ว่ากำลังไปปรับปรุงสายพันธุ์ที่ให้มี bisdemethoxycurcumin สูง
ครับผม ครับผม อือฮึ อืม
นึกออกไหมครับเพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องการดูดซึมได้สูงในธรรมชาติมันอยู่แล้วอันนี้ข้อที่1เราตั้งแต่สายพันธุ์เลย
นึกออกครับ ครับ อืม
ข้อต่อมากระบวนการผลิตนะครับกระบวนการผลิตเนี่ยก็ต้องมีความถูกต้องตามหลัก GMP
ครับ
HACCP
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องใช้มาตรฐานสากล
อืม
แล้วการสกัดนะฮะการสกัดอะไรแต่เราต้องเข้าใจถ่องแท้มัน
ครับ
แล้วก็นอกเราสกัดได้ปุ๊บทำอย่างไรเราจะรู้ว่าไอสารที่เราได้เนี่ยมันมีสารสำคัญที่เราต้องการจริงไหมเพราะเราต้องมีแลบในการวิเคราะห์
ครับ ครับ
นะครับแล้วเครื่องมือในการวิเคราะห์เนี่ย เราต้องใช้นักวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยเข้ามาตรวจวัดเราต้องมีสารมาตรฐานเข้ามาเปรียบเทียบว่าไอสารที่เราวัดเนี่ยมันได้สารตัวนี้จริงไหม
ครับ
ยกตัวอย่างเลยฟังอันหนึ่ง ผมสกัดมะระขี้นก เราสกัดนะครับคุณทศธรรมครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่าเราได้สารสำคัญที่ดีแล้ว
ครับ
นะครับเพราะไอ้เครื่องมือในการวัดวันนั้นคือเราใช้ LCMS MS ซึ่งวันนั้นบริษัทยังไม่มี
ครับ อืม
ราคามันสูงครับ
ครับ
ตัวหนึ่ง10 กว่าล้าน
ครับผม
ครับเราก็มีแค่ HPLC ซึ่งมันไม่สามารถวัดไอสารตัว
ครับ
โมโมดิซินตัวนี้ได้ยกอย่างให้ฟัง
ครับผม ครับ
จากนั้นพอเราลงทุนซื้อตัวนี้ปั๊บตูมเรากลับมาย้อนว่าตั้งแต่เป็นผลมันมีเท่าไหร่
ครับ
พอสุดท้ายสารสกัดที่เราเหลือเท่าไหร่เรามีอยู่แค่ 20% ของจากผลมาแค่นั้นเอง
ครับผมครับผม
ก็แสดงว่ามันหายไปถึง 80% ในกระบวนการผลิตของเรา
อืม ครับ
ตรงนี้ก็เลยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถใช้สินค้าที่มันสูงกว่านี้ได้
ครับ
จนตอนหลังพอเรามีเครื่องมือแล้วเรากลับมาย้อน
อืม
ย้อนกลับไปดูว่าวิธีการผลิตเราผลิตอย่างไรตั้งแต่การสกัด
ครับ ครับ
เราจึงพบว่ามันสูญหายไปตอนที่เรา ใช้ต้มเพื่อฆ่าเชื้อต่างๆมัน
ครับอืม
นี่แหละครับคือปัญหาครับ
อืมโอเควันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับท่านดรณัฐพลโพวิจิตรนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยและนวัตกรรมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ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 สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับเราก็เห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไทยเกษตรอินทรีย์นะครับทุกวันนี้นวัตกรรมมีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นหมดเวลากับช่วงนี้แล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระและก็ความเพลิดเพลินในการรับชมรายการสุดล้ำนวัตกรรมไทยของเราในวันนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีข้อติชมหรือคำแนะนำให้กับรายการของเราสามารถส่งเข้ามาได้ตามที่ที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมรับชมรายการของเรารายการอื่นๆด้วยนะครับวันนี้ผมขจรศักดิ์สิทธิต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในรายการหน้านะครับสวัสดีครับ